โควิดรอบแรกเลยที่วิกฤตมาก ช่วงนั้นงานก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าใครๆเขาก็ไม่จัดงาน เงินเก็บที่เคยมีมันก็หมดไป ก็เลยเอารถไปเข้าได้มา 200,000 บาท เพื่อจะมาลงทุน ชื่อพรนิชาสารตุ้ย อยู่ตำบลบัวปักท่าอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม อาชีพคือทำสวนคือไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อจะไปส่งประคอง เข้าไปทำพวกตกแต่งสถานที่ตามงานต่างๆ เช่นงานศพงานแต่งงานบวชคือได้ทุกงานทุกประเภท ก็คือเช้ามาก็ออกสวนไปดูรดน้ำใส่ปุ๋ยไดหญ้า แล้วก็บางทีก็ตัดของแล้ว 10 โมง 11 โมงก็เข้าบ้าน ก็รายได้ได้ช่วงนี้น่ะหน้านี้นะคะ หน้าหนาวเนี่ยราคาดีแพง ได้วันหนึ่งก็หมื่นสองหมื่นเลยนะต่อวัน อาทิตย์หนึ่งบางทีก็3-4 ครั้งบางทีก็เกือบทุกวันทุกวันเลย แล้วก็ได้ก็คือส่งทีหลายถุงอะ ถ้าเป็นถุงคือประมาณ 50-60 ถุง ถ้าเป็นกรัมคือ 2,000 ถึง 3,000 กรัม ส่งแม่ค้าเลย แล้วว่าส่งเสร็จแล้วก็กลับได้ตังค์ก็กลับ แล้วเขาก็ส่งออกตามต่างจังหวัด ก็มาเจอโควิดรอบแรกเลยที่วิกฤตมากวิกฤตคือปกติเคยขายได้ทุกวัน แล้วพอมานี้อาทิตย์หนึ่งครั้งบางที2 อาทิตย์ครั้งได้แล้วช่วงนั้นงานก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าใครเขาก็ไม่จัดงานใครก็ต่างก็กลัวไม่กล้าอะไรเงี้ย ก็เลยงานที่ต้องใช้พวกไม้เนี่ยไปประดับตกแต่งทุกอย่างอะตามงานแต่งเนี่ยก็คือ drop ลง แต่ส่วนมากคืองานศพก็มีมั่ง แต่ก็คือน้อยส่วนน้อย ก็ไปส่งของไปมาก็เริ่มตอนนั้นโควิด มันก็คือจะเอายังไงตังค์ที่ไหนมาจ่ายต่อ เพราะว่าไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายก็คือไปส่งของเนี่ยก็เห็นศรีสวัสดิ์ก็นึกถึงลองดิเพราะว่ามีสาขาใกล้บ้าน ก็เลยเอารถไปเข้ารถรีโวได้มา 200,000 บาท เพื่อจะมาใช้จ่ายเลยที่ต้องค่าใช้จ่ายแล้วต้องคือรายจ่ายหลายอย่างค่าบ้านค่ารถค่าคือน้ำมันรถดอกไม้ต้องใช้ค่าปุ๋ย ก็ได้มาลงทุนแล้วก็มาใช้เพื่อ ช่วยให้เราเนี่ยได้ค่าใช้จ่ายได้ด้วย ข้อดีของศรีสวัสดิ์คือเข้าง่ายดอกถูก ไม่ต้องเอกสารเยอะช่วยดันยอด ไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้คนค้ำไวใช้บริการมานานแล้วค่ะ ก็คือความน่าเชื่อถือก็คือว่าสาขามีทุกสาขาเลย เปิดพอกับเซเว่นอะที่ไปก็เจอแต่ศรีสวัสดิ์ค่าบริการต่างๆ ก็คือน้องพนักงานเขาจะแจ้งหมดทุกอย่างว่าเอกสารเท่านี้ดอกเท่านี้ต้นเท่านี้ต้องจ่ายเท่านี้คือเขาบอกทุกอย่างแล้วเราก็ยอมรับในเงื่อนไขของบริษัท ไม่คิดว่าโดนเอาเปรียบเราก็ตกโอเคตกลงความประทับใจใช่ไหมคะพอเข้าไปในตามสาขาเนี่ยน้องเขาบริการดีเขาพูดจาดีไปไหนก็เจอพี่เป็นไงมั่งอะไรมั่งถาม ก็อยากขอบคุณศรีสวัสดิ์ก็คือก็ได้เอาเงินมาให้ลงทุน ก็ยังดีก็ยังมาช่วยที่เราวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็ได้ช่วยได้เยอะอะถ้ามีโอกาสก็คือถ้าเราไม่อะไรเงี้ยนึกถึงก็ได้นึกถึงศรีสวัสดิ์